สวัสดีครับพี่ปานาอาทุกท่านนะครับ ก็มาทักทายนะครับ เรื่องหวยเดี๋ยวผมก็จะสรุปให้นะครับ ให้ใกล้ๆวันก่อนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะออกวันที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ เห็นคร่าวๆว่าจะออกวันที่ 16 พฤษภาคม 63 นะครับ ก็ถ้าใกล้ๆวันเดี๋ยวผมจะลง สรุปให้นะครับ2ตัวบนกับ3ตัวบนนะครับ ก็ไม่มีอะไรแค่มาทักทาย พี่ป้านาอาและเพื่อนๆทุกท่าน นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ในช่อง คำนวณ สูตรเลขเด็ดนะครับ พูดผิดนะครับสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ก็มากินข้าวเช้าก่อนเด้อพี่น้อง กินข้าวด้วยกันพี่น้อง เดี๋ยวค่อย จะสรุปให้นะครับ งวดนี้ออกช้าจะเอา3ตัวตรงให้ได้นะครับพี่น้อง ก็คอยติดตามเอานะครับ ก็ใกล้ๆวันนะครับ ก็จะมาสรุป2ตัวบนและ3ตัวบนให้นะครับ ครับก็มากินต้มจืดกันก่อนนะครับอาหารเช้านะครับ แล้วผัดกะเพรานะครับ เดี๋ยวสรุปให้นะครับ3ตัวบนและ2ตัวบนนะครับ ขอบคุณครับแค่นี้ก่อนนะครับกินข้าวก่อนเลยครับ